ในยุคที่ บี แอล กับ จี แอล กำลังรุ่งเรืองนะคะก็ถือว่าเป็นยุคเนี่ยเนาะยุค Gen Z นี่แหละ เป็นอะไรที่เริ่มยอมรับกันมากขึ้นอ่ะ เมื่อเทียบกับยุคเก่าอะแบบ ยุค เก้าสิบ เนาะอ่าก็เราไม่มีคำว่า LGBTQ เราจะมีคำว่าตุ๊ดกระเทยเลสเบี้ยนอะไรประมาณอย่างเงี้ยแล้วแกก็โดนถูกเรียกว่าเป็นแบบ L อะเป็นแบบเลสเบี้ยนเป็นอะไรอะจะเป็น King Queen เป็นคือทุกอย่างเราจะต้องหา นิยามอะสำหรับในยุคก่อนนะแต่ว่าพอมาในยุคนี้อะมันมีคำว่า pansexual มันมีอะไรก็ได้อะที่มันไม่จำกัดว่าเราจะต้องเป็นแบบ เป็นซ้ายหรือเป็นขวาหรืออะไรก็ตามเงี้ยมันเป็นก็ว่ายุคนี้มันเป็นยุคแห่ง แบบ ถ้าถ้าเรียกคนเรียนศิลปะเขาเรียกว่ายุคเฟื่องฟูยุคทอง <laughs> หรืองี้หรือเปล่าก็ไม่แน่ใจว่าในอนาคตอ่ะ ความเป็น LGBTQ จะแบบ จะเยอะ ขึ้นจะได้รับการยอมรับ แต่แกเชื่อว่ามีการยอมรับมากขึ้นอ่ะแต่ตอนนี้แต่ถามว่าแม่แกแบบ เลี้ยงลูกในยุค เก้าสิบ ใช่ไหมก็โตในยุค เก้าสิบ นะก็มีแฟนเป็นผู้หญิงมาตลอดอย่างเงี้ยก็ แม่ก็ไม่เคยว่าอะไรนะก็เป็นหนึ่งในในครอบครัวที่โชคดีที่ว่าแม่ยังไม่เคยมีปัญหาอะไรกันเลยเรื่องเรื่องที่แกมีแฟนเป็นผู้หญิง <laughs> แม่บอกว่าอะไรก็ได้ที่โอเคซึ่งถือว่าแกก็อยู่กับแม่นะนี่แม่กันหน้าเหมือนกันไหมแม่กันเดี๋ยวถามแม่นิดนึงในฐานะที่แม่มีลูกเป็น
โอเคตอนนี้
LGBTQ คือแม่แม่เข้าใจไหม LGBTQ คืออะไรแม่รู้ไหม
ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้
ไม่รู้ <laughs> แม่ไม่รู้เอาเป็นว่าแม่ แม่มีลูกเป็นเอ่อที่ชอบผู้หญิงด้วยกันเนี่ยแม่รู้สึกยังไง
<laughs> ก็ปกติเฉยๆ
เห็นไหมเนี่ยแม่
อืม
เนี่ยแม่แกเห็นไหมรู้สึกเฉยๆเนี่ยแล้วลูกแม่มีแฟนเป็นผู้หญิงตลอดแม่ตอนตอนนั้นแม่รู้สึกไงก็ไม่ได้รู้สึกอะไรหรอหรือไง
ไม่รู้สึกอะไรก็เฉยๆก็ก็ตามปกติ
ก็ปกติ
อืม
เนี่ยเห็นไหมเนี่ยแม่กันแม่กันเนี่ย
อืม
ชิลสุดแล้วคือถ้าเอาเอาเรื่องไปทำซีรีส์นี่แม่กันนี่เป็นแม่แบบแม่ฝ่ายดีนะจะบอกให้
อืม <laughs> โอเคโอเค
โอเคไหม <laughs> พาแม่มาเที่ยวพาแม่มาเที่ยว
ลูกมีความสุขแม่ก็ดีใจด้วยแล้ว
นะ
น่าตามใจลูก
แม่หนูแม่หนูแม่หนู